สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมมาแบ่งปันสูตรชงกาแฟกับเมนูที่ชื่อว่ากาแฟน้ำส้มสแปซซึ่งเป็นเมนูที่สามารถหาส่วนผสมได้ในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่านนะครับ เมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้เป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลางจากดอยช้าง เราจะใช้ปริมาณอยู่ที่ สิบแปด กรัมครับ เครื่องบดกาแฟจะใช้ Timemore Go ปรับเบอร์บดอยู่ที่หนึ่งคลิกนะครับ เมื่อเราบดได้ผงกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราบรรจุผงกาแฟลงในบาสเกต ใช้อุปกรณ์นะครับในการเกลี่ยผงกาแฟให้แยกออกจากกันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ มันจะทำให้การสกัดกาแฟของเราสมบูรณ์มากที่สุดครับ เราจะเกลี่ยหน้าผงกาแฟด้วยมากรอง แล้วก็ใช้ tamper ในการ tamp กาแฟให้แน่น และทุกๆ ครั้งอย่าลืมทำความสะอาดเกลียวก่อนจะประกอบ bucket เข้ากับกระบอกน้ำนะครับ น้ำร้อนที่ใช้ในการสกัดกาแฟในครั้งนี้นะครับ จะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศา ปริมาณน้ำที่ใช้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งเราสามารถสกัดกาแฟได้สูงสุดถึง หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ เมื่อเราปิดชุดหัวปั๊มสนิทแล้วนะครับ ให้เราเริ่มปั๊มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง หรือเมื่อได้ยินเสียงน้ำกาแฟไหลนะครับ ให้เราหยุดปั๊มเพื่อรอกาแฟได้ Pre-infusion ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เมื่อครบเวลา Pre-infusion แล้วให้เริ่มปั๊มต่อครับ ปั๊มในความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ จนได้น้ำกาแฟในปริมาณที่เราต้องการครับ หรือครั้งนี้ผมต้องการที่ หกสิบ มิลลิลิตรครับ ก่อนจะถึงขั้นตอนการชง และก็อัตราส่วนผสม ผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง หรือจะคอมเมนต์แนะนำเมนูก็ได้นะครับ ขั้นตอนการชงและส่วนผสมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้น้ำส้มสแปซปริมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนต่อไปก็เทน้ำแข็งให้เต็มแก้วครับ และหลังจากนั้นเราจะใช้กาแฟที่เราสกัดได้ หกสิบ มิลลิลิตรเทตามลงไปครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านชงกาแฟด้วยความสุขครับ ขอบพระคุณครับ